ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้มาเจอกับครูรถอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Who กันนะคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วไปเลยค่ะ
เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะนักเรียน วันนี้เรามาเรียนรู้การใช้ Who กันนะคะ Who แปลว่าใคร ใช้ขึ้นต้นประโยคของคำถาม เมื่อเราต้องการถามว่า บุคคลนั้นคือใคร ในที่นี้เราจะมาถามเกี่ยวกับบุคคลในครอบครัวกันนะคะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนคำศัพท์ของสมาชิกในครอบครัวกันก่อนนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนไปแล้ว เอาเริ่มกันเลยนะคะ Father father mother mother brother brother sister sister grandfather grandfather grandmother grandmother uncle uncle aunt aunt ต่อไปก่อนที่เราจะไปเข้าสู่การใช้ประโยคคำถาม เรามาดูโครงสร้างของประโยคกันนะก่อนนะคะ เมื่อเราจะใช้คำถาม เราจะขึ้นต้นประโยคด้วย Who is this หรือ Who is that เมื่อเราขึ้นต้นประโยคคำถามด้วย Who is this เราก็จะตอบด้วย this is ตอบเป็นชื่อก็ได้ เมื่อเราถาม Who is that เราก็ต้องขึ้นต้นประโยคคำตอบด้วย that is แล้วก็ตอบชื่อ หรือถ้าเราไม่ตอบชื่อ เราจะบอกความสัมพันธ์ในครอบครัวเราก็ได้ ว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ เช่น Who is this? เราก็ตอบ This is my father. Who is that? เราก็ตอบไปเลยว่า That is my mother. เรามาดูประโยคคร่าวๆกันก่อนนะคะ ที่ขึ้นต้นประโยคด้วย who เช่น Who is this? Who is this? นี่คือใคร This is Tony. This is Tony. นี่คือโทนี่ อันนี้เราตอบชื่อเลยนะคะ Who is that? Who is that? นั่นคือใคร That is my sister. That is my sister. โน่นคือพี่สาวของฉัน หรือเราจะตอบอีกแบบหนึ่งก็ได้ค่ะว่า That is my sister Kathy. โน่นคือพี่สาวของฉัน ชื่อ Kathy นักเรียนเรามาลองฝึกตอบคำถามจากรูปภาพกันเลยนะคะ เราจะฝึกพูดประโยคคำถามและประโยคคำตอบเลยนะคะ Who is this? Who is this? This is my grandfather. This is my grandfather. นักเรียนดูสิคะ คุณครูใช้ Who is this เราก็ขึ้นต้นประโยคด้วย this is เข้าใจแล้วนะคะนักเรียน ต่อไปเราจะไปภาพต่อไปเลยนะคะ Who is this? Who is this? This is my mother. This is my mother. ภาพต่อไปนะคะ Who is that? คำถามถามด้วย that เราก็ต้องขึ้นต้นประโยคด้วย That is my grandmother. That is my grandmother. ไม่ยากเลยนะคะ ภาพต่อไป Who is this? Who is this? This is my uncle. This is my uncle. Who is this? Who is this? This is my sister. This is my sister. Who is this? Who is this? This is my aunt. This is my aunt. ต่อไปเลยนะคะ Who is that? Who is that? That is my brother. That is my brother. ต่อไปเลยนะคะ Who is this? Who is this? This is my father. This is my father.
Who is that? Who is that? That is my cousin. That is my cousin. ต่อไปภาพสุดท้ายนะคะ เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเราเหมือนกัน Who is this? Who is this? This is my pet. This is my pet. เอาล่ะ นักเรียนเข้าใจบ้างไหมคะ คุณครูคิดว่านักเรียนเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยคคำถามและประโยคคำตอบได้ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ทีนี้คุณครูมี homework ให้นักเรียนไปทำกันนะคะ ในเล่ม English Exercise เป็น Exercise 2 หน้า 49 นะคะ อย่าลืมนะคะ
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้ฝึกฝนการออกเสียงประโยคคำถามที่ขึ้นต้นด้วย Who และตอบคำถามแล้วนั้น นักเรียนคิดว่านักเรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ไหมคะ คุณครูคิดว่ามันไม่ยากเลย ถ้านักเรียนได้ฝึกฝน การใช้ประโยคคำถามและคำตอบ ฝึกไปบ่อยๆ นักเรียนก็จะเก่งขึ้นเองค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ